สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟทองคำพร้อมกับหาจุดเข้าจุดออกสำหรับเดือนถัดไปนะครับ ที่ปลอดภัยและสามารถทำกำไรได้และเสี่ยงน้อยไปด้วยกันนะครับเนาะแล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ1วันก่อนที่ตลาดจะเปิดแล้วเนาะใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนใน time frame month นะครับ time frame month เนี่ยหลังจากที่มันได้มีการยกตัวขึ้นไปชน 2,900 แล้วไปทำ all time high ใช่ไหมครับ มันมีการดึงตัวกลับมาเรื่อยๆ ถูกไหม แล้วใน time frame เล็กลงอย่าง week day และ H4 คือการทุบแล้วเปลี่ยนเทรนด์ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูสำหรับ month ก่อนเป็นหน้าๆนะครับสำหรับ month อ่ะในเมื่อมันชน 2,900 ไม่สำเร็จ แต่มันก็ได้ชนทิ้งไว้แล้ว แล้วทำ high ไว้แล้ว ตอนนี้ก็ทิ้งคน buy ไว้ข้างบนนะครับ คนที่ follow buy แล้วก็คนที่ไล่ buy ที่แนวรับไว้ข้างบนใช่ไหมครับ จากนั้นก็วิ่งมาที่ตรงกลางของแท่งมาปิดที่ตรงกลางของแท่งเนาะทีเนี้ยสำหรับมันสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนาะมันมีสิทธิ์ที่จะเปิดแท่งใหม่มา อาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชนต้าน 2,900 หรือแค่ยกตัวขึ้นไม่ชนแนวรับที่มันได้สร้างทิ้งไว้ก่อนที่มันจะทุบลงมาใช่ไหมยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ชนแนวรับเก่า ที่มันจะมีคนรอออกออเดอร์อยู่เช่นเดียวกัน จากนั้นอาจจะมีการดึงไส้กลับกดตัวลงเปลี่ยนเทรนด์ก่อน แต่ทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนเทรนด์ได้จริงไหมอันเนี้ยเราไม่รู้ แต่ถ้ากราฟยังต้องการที่จะลงเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก และกดดันคน buy ก็คือมันก็จะต้องมีการยกตัวขึ้นทำไส้ถูกไหมหลอกล่อให้คน buy ก่อนแล้วค่อยดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดง แล้วไล่ชนมาเรื่อยๆ ในแนวรับ ก็คือไล่ชนแนวรับมาเรื่อยๆใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เป็นการทุบต่อเนาะทุบต่อสำหรับ time frame week day แล้วก็ H4 นะครับ แต่ถ้ามันต้องการที่จะขึ้นกราฟก็ยังต้องการที่จะขึ้น หรือถ้าเกิดว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากข้างบนมาพอมามากพอแล้ว แล้วมันต้องการที่จะขึ้นมันอาจจะเปิดแท่งใหม่มาสำหรับเดือนหน้าก็อาจจะมีการค่อยๆไล่กดตัวลงมาก่อนเห็นไหมเห็นไหมเทรนด์ก็ยังเป็นฝั่ง sell อยู่ใช่ไหมครับใน time frame เล็กก็คือไล่กดตัวลงมาก่อน แล้วอาจจะมาย่อเด้งที่ไส้นี้ หรืออาจจะมาล่อ buy แล้วก็ทุบต่อก่อนก็ได้ จากนั้นค่อยดึงไส้กลับนะก็คือช่วงกลางเดือนแรกไอ้ครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นการแบบแค่ทุบลงมา อาจจะเด้งที่ไส้นี้แล้วดึงไส้กลับค่อยๆยกตัวขึ้นไปไปทำ all time high ใหม่หรือ อาจจะเด้งไม่อาจจะแค่ย่อเด้งที่ไส้เล็กน้อยแล้วก็ทุบตัวลงมาต่อมาชน 2,800 เพื่อล่อ buy จากนั้นก็ทิ้งตัวลงมาเรื่อยๆ จนมาเคลียร์ไส้นี้ของมันเองเห็นไหมที่มันยังไม่ได้เคลียร์จากนั้นค่อยยกตัวขึ้นใหม่เห็นไหมค่อยๆดึงไส้กลับไปใหม่แล้วทีเนี้ยก็จะมีการทิ้งคน follow sell ไว้ข้างล่างถูกไหมก็คือทุบลงมาให้คน buy ทุบแนวรับมาเรื่อยๆ buy แล้วก็ลาก buy แล้วก็ลากแล้วก็แตกสุดท้ายพอคนเริ่มไล่ follow sell แล้วคนเริ่มหาแนวต้านที่จะ sell ถูกไหมเพราะว่ามันก็จะมีความเชื่อจากการที่ว่าถ้ามันทุบขนาดนี้เราก็คงต้องเล่น sell แล้ว ทีนี้พอคนเริ่มเปลี่ยนมาเล่นหน้า sell follow sell แล้วพอมันยกตัวขึ้นชนแนวต้านใน time frame เล็กๆ ก็คือมันมีการสร้างแนวต้านใน time frame เล็กลงใช่ไหม พอคนเริ่มหาต้านที่จะ sell ปุ๊บมันก็จะค่อยๆยกตัวขึ้นให้รอให้คน sell คน sell แล้วก็ไล่ขึ้นไปเห็นไหม sell เห็นไหมคนยิ่ง sell มันก็ยิ่งไล่ขึ้นไปเห็นไหมมันก็ยิ่งบินขึ้นไปบินขึ้นไปจน ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะกลับขึ้นมาเป็น doji นะครับถ้ามันไม่ทำไส้บนไว้ก่อนนะท้ายที่สุดแล้วถ้ามันทุบหนักแค่ไหนก็ช่างสุดท้ายมันจะกลับขึ้นมาเป็น doji แล้วยกตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียว แต่จะไปชนแนวต้าน 2,900 อีกรอบหรือไม่ หรือไปทำ new all time high อีกรอบหรือไม่ อันนี้บอกไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นหน้าหน้าว่ามันมีการทำไส้บนหรือล่างไว้หรือเปล่านะมันจะมีการเปิดแท่งใหม่มาทำไส้บนก่อนหรือล่างก่อนไหม ก่อนที่มันจะไปต่อ ก็คือถ้ามันทำไส้บนแล้วมันทุบ ทีเนี้ยมันอาจจะทุบหนัก หรือถ้ามันทำไส้ล่างมาถึงไส้นี้แล้วมันยกตัวขึ้นบิน ทีเนี้ยมันจะบินหนัก เพราะมันทำไส้ไว้แล้ว คือมันพร้อมบินไปเลย แล้วบินไปอาจจะบินไปไกลด้วย แต่ถ้ามันไม่ทำไส้คืออย่างน้อยสุดอะสมมุติว่ามันมีการยกไม่ยกตัวขึ้นนะ มันทุบเลยไม่ทำไส้ รู้ไว้เลยว่าเราควรหาไม้ buy จากข้างล่าง แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ buy ที่ดีที่สุด แต่ขอให้เป็นไม้ buy ที่ดีที่คุณเสี่ยงน้อยที่สุด เพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะมีการดึงไส้กลับมาแน่นอน หรือไม่ก็เปิดแท่งใหม่มาต้องยกตัวขึ้นไปทำไส้ทดแทนแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรับรู้ไว้ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะทำอะไรบ้างเราต้องคาดการณ์ไว้ก่อน แล้วเรารู้ว่าเราควรออกออเดอร์ที่ไหน นะครับ ก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่ามันมีการยก มันไม่ทำไส้ข้างล่าง แล้วมันยกตัวมันเบรกไปก่อนไปชน 2,900 แล้วไป break ไปก่อน แต่ไม่ไปชนต้าน ไม่ชนต้าน all time high หรือชนก็ได้ เราลองหาไม้ sell ดูเพราะท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะต้องมีการดึงไส้กลับมาเพื่อมาทำไส้ทดแทน เห็นไหมครับ เราต้องเล่นเราต้องดูกันตามหน้าให้เป็นแล้วเราจะหาออเดอร์ในจุดที่แบบ คือสามารถถือ run trend ได้ระดับหนึ่งอ่ะ5,000จุดหมื่นจุดมันเล่นได้แน่นอนมันมีแน่นอนไม้ที่เราจะหาได้ อย่าง month อย่าง week เราไปหาไม้ที่มันสามารถใช้ run trend ได้ระดับหนึ่งเลยนะ แต่ใน time frame เล็กลงอ่ะคือเราหาไม้แต่ละไม้ที่มันสามารถปิดได้1,000 2,000จุดเราก็ดีใจแล้วถูกไหม แต่ถ้าเราดูใน month ใน week อ่ะเราจะสามารถเผื่อได้อีกสักไม้หนึ่งที่เราสามารถถือได้ยาวๆ แล้วเราค่อยไป scalping ใน time frame เล็กๆ อย่าง H4 อย่าง day 1 ก็ได้ หรือ H1 ก็ได้ ถ้าคุณเล่นเป็นแล้วคุณดูออก ใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ อย่างมันนะเราสามารถหาไม้ที่จะสามารถถือ run trend ได้อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทำไส้บนแล้วมันทุบตัวลงมาหาไส้นี้ แล้วเรา buy จากไส้นี้ ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันดึงไส้กลับไปเรื่อยๆ ไปอยู่เหนือ 2,800 เรารู้แล้วว่าไม้ buy เราปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าใน time frame เล็กก็คือยกตัวขึ้นไปชน 2,800 ละ ใช่ไหมครับ เราก็ถือ run trend ได้อีกระดับหนึ่ง แต่ใน time frame เล็กลงเราก็ไปหา scalping ไปเรื่อยๆ เก็บสั้น 500 จุดพันจุดไปเรื่อยๆ ใช่ไหมแต่ไม้เนี่ยเราถือ run trend ได้แล้วหนึ่งไม้ ถูกไหมครับ ก็เช่นเดียวกันถ้ามันไม่กดตัวลงมาก่อน มันยกตัวขึ้นไปก่อน เราก็ไปหาไม้ sell จากการที่ถ้ามันยกตัวขึ้นไป แล้วมันไม่ไปชนต้าน all time high ถูกไหม แล้วมันยกตัวขึ้นไปบีบกรอบสามเหลี่ยม แล้วสุดท้ายมันก็ดึงไส้กลับค่อยๆ กดตัวลงมา เราก็ได้ไม้ sell ที่ดี แล้วยิ่งถ้ามันกดตัวลงมาต่ำกว่า 2,900 ไม้ sell เราก็ยิ่งปลอดภัย เห็นไหมครับ เราเล่นด้วยความที่เรารู้ แล้วเรารู้ว่าไม้แบบไหนจะ run trend ได้ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือมีคนถามว่าไม้แบบไหนถึงจะถือ run ได้ไปเลยยาวๆ ก็คือไม้แบบนี้แหละ ไม้ที่เราดูในแท่งมัน เพราะว่าแท่งมันถ้าเราดูมันออกว่า bar action มันวิ่งยังไงระหว่างมัน แล้วมันวิ่งไปไหนแล้วมันจะดึงกลับไหมอ่ะเราจะสามารถหาไม้ในจุดที่มันแทบจะดีที่สุดก็ได้ นะครับเนาะก็อย่างแท่งนี้แม้กระทั่งแท่งนี้เองนะครับ เห็นไหมกดตัวลงทำไส้ก่อนแล้วก็บินขึ้นไป เพราะว่าอะไรเพราะมันทำไส้แล้วมันจะไม่กลับมา เพราะฉะนั้นเราถ้าเราดูอ่ะเราดูให้เป็นว่ามันทำไส้หรือยังถ้ามันไม่ทำไส้แล้วมันทุบเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาแน่นอน กลับมาทำไส้ทดแทน แต่ถ้ามันทำไส้แล้ว เราต้องรู้ว่าถ้าเราสมมติเนี่ยเห็นไหมสมมติว่ามันทำไส้แล้ว แล้วมันยกตัวไปแล้วเราไปสวน sell สวน sell อันนี้เราเข้าข้างตัวเองอยู่นะครับ เนาะรู้ไว้ว่าพยายามเล่นโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเอง เราต้องดูกราฟตามหน้าของมันในถึงในจุดถ้ามันอยู่ในจุดที่มันควรยอมแพ้แล้วยอมแพ้ ถ้ามันอยู่ในจุดที่คุณรู้ว่ายังไงมันก็ยังมีสิทธิ์กลับมา คุณก็ค่อยสู้ คุณก็ค่อยรอ แต่พยายามดูให้ออกนะครับ ว่ามันจะกลับหรือไม่กลับมา ไม่ใช่ ไปจมอยู่กับกราฟนะครับ เนาะสำหรับมันก็ประมาณนี้เนาะก็รู้ไว้ว่าเนี่ยถ้ามันทุบหนักโดยที่มันไม่ทำไส้บนขอให้ติดไม้ buy สักไม้ หรือถ้ามันบินอย่างหนักก่อน แล้วโดยที่มันไม่ทำไส้ล่างนะครับ ขอให้ติดไม้ sell สักไม้แค่นั้นเองสำหรับมันแล้วถือรอได้เลย เนาะ นะครับสำหรับมันก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูใน time frame week time frame week นะครับเนื่องจากมันก็ทุบมาเรื่อยๆถูกไหม เปิดแท่งใหม่มาเนี่ยถ้ามันยังต้องการที่จะลงต่อเพราะมันชนมาแล้ว3รับสำเร็จ ถ้ามันยังต้องการที่จะลงต่อมันอาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้ อาจจะเด้งที่ไส้นี้ก็คือยกตัวขึ้นทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วอาจจะมาย่อเด้งที่ไส้นี้ แต่ไม่ชน 2,900 แล้วหนึ่งนี่คือหนึ่งไม้ sell ที่เราสามารถเล่นได้ เพราะถ้ามันยกตัวขึ้นทำไส้ นี่คือหนึ่งไม้ sell ที่เราสามารถเล่นได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล่อ sell ขึ้นมาเรื่อยๆล่อ sell แล้วก็ลากล่อ sell แล้วก็ลากแล้วเราก็ค่อยมารอ sell เป็นคนสุดท้าย ถูกไหมก่อนที่มันจะชน 2,900 แล้วถ้ามันชนเราก็อาจจะต้อง cut หรือ รอไปหาไม้ที่ดีกว่า ถ้าหากมันไม่ชนแนวต้านนี้ แต่ถ้าหากว่ามันไปชนนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ รู้ไว้ด้วย ถ้ามันไปชนมันอาจจะพร้อมที่จะยกตัวต่อ เนาะเพราะฉะนั้นไม้ sell ไม้แรกก็ควรที่จะอยู่ตรงนี้สำหรับ week แล้วไม้ต่อไปมันก็ควรที่อยู่ตรงนี้ เพราะถ้าหากว่ามันชนต้านนี้ แต่มันไม่ไปชนต้าน all time high แล้วมันมาเด้งที่ไส้นี้ เราก็อาจจะยังได้ไม้ sell ที่ยังถือว่าปลอดภัยได้ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าอาจจะเบรกขึ้นมาชนต้านผ่านไส้ แต่ไม่ชนอีกต้าน แล้วดึงไส้กลับ แล้วกดตัวลงต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพยายามรู้ดูให้ออกว่าตรงไหนคือจุดออกออเดอร์ที่ดีแล้วเสี่ยงน้อยที่สุด นะครับ แล้วเราจะได้ไม้ที่ดี ไม้เดียวเทพๆดีกว่า 10 ไม้แบบคนธรรมดานะครับ เนาะดีกว่าเยอะเลย เพราะว่า logic mindset เราไม่เสีย เราไม่มีการผวากับกราฟ เราไม่หลอนกราฟ เพราะว่าเราอยู่กับมันแล้วเราได้ไม้ที่ชัวร์จากมันแล้ว เราจะไม่มีการกลัวกราฟเลย ดีกว่าเราไปเปิด 1 2 3 4 5 ไม้ แล้วเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะ พอไม้ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 มันจะเปิดด้วยความกลัวบ้างโลภบ้างแล้วทีเนี้ย ถูกไหมครับ ไม้ที่ 7 ที่ 8 ก็จะเปิดด้วยความกลัวบ้างโลภบ้าง ไม้ที่ 9 ก็จะกลัวบ้างโลภบ้าง ไม้ที่ 10 นี่เปิดด้วยความกลัวสุดท้ายเสียหมด นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเข้าใจกราฟให้ได้ก่อนก่อนที่จะเล่น จุดไหนของกราฟที่คุณดูออกคุณเล่นได้ ถ้าดูไม่ออกอย่าเล่นนะครับ เนาะถ้าจุดไหนของกราฟที่สามารถดูออกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเคยฟังผมมาแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วเข้าใจมันจริง ๆ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คุณ buy ได้คุณ sell ได้ แต่แค่ห้าม follow buy ห้าม follow sell แค่นั้นเอง กฎมีอยู่ง่ายๆ คือห้าม follow buy ห้าม follow sell คุณดู time frame ไหนคุณก็เล่น time frame นั้นแค่ห้าม follow buy ห้าม follow sell นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ week ก็อย่างที่บอก ถ้ามันต้องการที่จะกลับตัวขึ้นไปเลยนะครับ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปชนต้านไปเลยนะ มันก็อาจจะต้องมีการกดตัวลงทำไส้ก่อน แต่ไม่ทะลุ low ไส้ของมันเอง แล้วถ้ามันกดตัวลงทำไส้ นะครับ กดตัวลงทำไส้ แล้วมาย่อเด้งที่เห็นไหมกรอบสามเหลี่ยม กดตัวลงทำไส้แต่ไม่ทำทะลุ low ไส้ตัวเอง จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป รู้ไว้เลยว่าถ้ามันทำไส้แบบนี้แล้วมันยกตัวขึ้นไป มันมีสิทธิ์ที่จะไปชนต้าน แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นต้านนี้ก่อน มันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปชนต้าน 2,900 แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้ว่าตรงไหนที่มันจะเสี่ยง ถ้ามันมีการกดตัวลงทำไส้ก่อน เราลองหาไม้ buy ได้ ถ้ามันไม่ทะลุไส้นี้ นะครับ เพราะท้ายสุดแล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไป ต่อให้มันไม่ยกตัวขึ้นไปชนต้าน เราก็ยังมาปิดเก็บกำไรที่ตรงกลางได้ ซึ่งถ้าเราปิดเก็บกำไรที่ตรงกลางได้ นี่ก็ได้แล้ว 3,000 จุด เนาะ รู้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจุดที่ผมบอกออเดอร์ออกที่ผมบอกไว้ก็จะเป็นจุดที่ปลอดภัยในระดับหนึ่ง จะไม่พยายามให้ออกออเดอร์ในจุดที่มันเสี่ยง นะครับ เนาะสำหรับ week ก็ประมาณนี้ต้องดูว่ามันจะทำไส้ตรงไหนก่อน ถ้ามันกดตัวลงทำไส้แต่ไม่ทะลุ low เรา buy แล้วมันเป็นช่วงกรอบล่างสามเหลี่ยมด้วย ก็คือกรอบ sideway ของ week นะครับ อันนี้คือเป็นกรอบ sideway ของ week นะครับ คือกรอบล่างสามเหลี่ยม sideway ของ week แล้วถ้าเรา buy จากจุดนี้ สุดท้ายมันวิ่งกลับไปที่ตรงกลางเราปิดเก็บกำไรได้ แล้วถ้ามันยกตัวขึ้น นะครับ ไม่ไปชนต้านเนาะถ้ามันชน 2,900 แล้ว แต่มันไม่ชนต้านของมันเอง ต้านจุดกลับตัวของ week แล้วมาย่อเด้งที่แถวๆนี้หรือชนก็ได้ ชนต้านผ่านไส้เห็นไหมทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านที่เป็นต้าน all time high แล้วเรา sell แล้วท้ายสุดแล้วถ้ามันดึงกลับมันวิ่งมาที่ตรงกลาง คุณก็ปิดเก็บกำไรซะ แล้วถ้าคุณได้ไม้ sell จากข้างบนเนี่ยหลายพันจุดเลยนะครับ มาวิ่งมาถึงตรงเนี้ยใช่ไหม นะครับ แต่แค่รู้ไว้ว่าเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยความรู้ อย่าเล่นด้วยความเสี่ยง อย่าเล่นด้วยการอย่าเล่นด้วยทักษะของการพนัน เล่นด้วยทักษะของการที่รู้ รู้แล้วนะครับ ไม่ใช่รู้งี้นะครับ คือรู้ว่ามันจะทำอะไรแล้วเล่น แล้วพอมันได้เล่นนั่นนะคือรู้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นหรือไม่เล่น แล้วเสร็จปุ๊บพอมันเป็นอย่างนั้นโอ้รู้งี้ buy รู้งี้ sell ไม่ใช่นะครับ ห้ามทำอย่างนั้น เสีย logic mindset เพราะว่าถ้าใช้คำว่ารู้งี้คุณก็จะมีแต่ข้ออ้างไปตลอด แต่ถ้าคุณใช้คำว่ารู้แล้ว แปลว่าความรู้คุณเพิ่มขึ้น แปลว่าสติคุณ แปลว่า ความชำนาญคุณมีมากขึ้น ประสบการณ์คุณดีขึ้น เก็บสะสมมาพอสมควรแล้วก็คือคุณรู้แล้วว่ามันจะทำอย่างนี้ แล้วคุณ buy แล้วสุดท้ายคุณได้กำไร เนี่ยรู้แล้วก็เลยได้กำไร ไม่ใช่รู้งี้ รู้งี้ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าใครก็พูดได้คำว่ารู้งี้ ผมก็พูดได้ แต่ผมก็จะพยายามไม่พูด เพราะว่าเคยทำมาก่อน ผมก็จะไม่พูด เพราะว่าผมจะพยายามหาความรู้ให้มันเท่ากับที่มันจำเป็นที่จะต้องมี แล้วผมก็ค่อยมาบอกว่าเนี่ยรู้แล้วก็เลย buy แล้วก็ได้กำไร หรือรู้แล้วแต่ buy แต่ buy แต่รู้แล้วแต่ยอมเสี่ยงสุดท้ายโดนลากก็ยอม cut ถูกไหมครับ คือรู้แล้วว่าเสี่ยง แล้วพอ buy แล้วโดนลากผมก็แค่ cut หรือผมก็แค่ต้องหาทางแก้ไม้ เห็นไหมเรารู้แล้วว่าเราเสี่ยง แต่เราเลือกที่จะ buy เราเลือกที่จะเสี่ยง เพราะฉะนั้นเวลาเราโดนลากเราเจ็บ เราไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าเรารู้แล้ว รู้แล้วนะว่าจุดเนี้ยเสี่ยง จุดเนี้ยไม่ดีแล้วเรา buy แล้วพอเราโดนลากไม่เป็นไรเรารู้แล้ว เห็นไหมแต่ถ้าเราได้กำไรก็คือรู้แล้ว แต่มันก็มีความเสี่ยงนะ ใช่ไหมครับ เรารู้ด้วยว่าถ้าเรารู้ด้วยว่าจุดไหนเราเสี่ยง แต่เรายอมที่จะเล่นกับมัน เราจะไม่มีความกลัวเลยโดนลากเป็นหมื่นจุดเราก็ไม่กลัวเพราะอะไรครับ เรารู้แล้ว เราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แล้วเราไป buy สุดท้ายมันลากเรากลัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมลาก ไม่ใช่นะครับ เรารู้แล้วเนาะพอเรารู้แล้วเราไม่เสี่ยงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ week ก็ไม่มีอะไรเราต้องรู้ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นช่วงกรอบสามเหลี่ยม sideway ของสามเหลี่ยม sideway ของ week เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้มันยกตัวขึ้นทำไส้ก่อนหรือกดตัวลงทำไส้ก่อนเราค่อยหาออเดอร์จาก week นะครับ day ก็เช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายอ่ะ week กับ day เนี่ยในเมื่อมันเป็นเทรนขาลงแล้วยังไงก็มองว่ามันยังมีสิทธิ์ลงอยู่ถูกไหมถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะถ้ามันส่วนใหญ่มันอาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้ก่อน ถ้าเป็น day เนี่ยอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้ถึงแค่นี้ถูกไหมเพราะว่าไส้ข้างบนเนี่ยมันเคลียร์มาแล้วเคลียร์มาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็น day นะถ้ามันจะลงต่อมันก็อาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้ถึงแค่นี้ แล้วดึงไส้กลับกดตัวลงต่อ แล้วทีนี้มันจะไปสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy เมื่อไหร่เราก็ต้องไปดูข้างล่างเอา ถ้าเรากล้าที่จะเสี่ยงตอนมันทุบตัวลงเราก็ buy แต่เราไม่รู้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทุบตัวถึงไหนใช่ไหมตอนมันทุบตัวลงเราก็ buy ไล่ buy อ่ะ buy ที่ไส้นี่อ่ะสมมตินะ ยกตัวขึ้นทำไส้เสร็จปุ๊บคุณรู้ไว้ว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับตัวเป็นฝั่ง buy ใช่ไหมเพราะว่า time frame ใหญ่ก็ยังเป็นฝั่ง buy อยู่มันแค่กดตัวลงเคลียร์อ่ะสมมุติว่าคุณยอมที่จะเสี่ยงก็คือมันกดตัวลงมาหนึ่งรับคุณ buy หนึ่งไส้เห็นไหมหนึ่งรับหนึ่งไส้คุณ buy หนึ่งไม้กดตัวลงมาชนอีกรับหนึ่งหนึ่งไส้คุณ buy อีกหนึ่งไม้อ่ะติดแล้วสองไม้ถูกไหมสมมุตินะแล้วถ้ามันชนมา2,800อีกหนึ่งไส้คุณก็ติดมาอีกไม้หนึ่งสุดท้ายสมมุติว่าคุณติดแบบนี้คุณติดแค่สามไม้ถูกไหมถ้าคุณเล่นใน time frame ที่ใหญ่ถูกไหมอันนี้คือแค่ day แล้ว day มันอาจจะชนมาถึงมาแค่นี้แหละแล้วท้ายที่สุดแล้วอาจจะมาสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้นะครับเลยไส้เห็นไหมเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับไม่ถึงรับนี้แล้วคุณ buy แล้วคุณ buy ที่ไส้นี้แล้วมันอาจจะมากลับตัวสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้จากนั้นยกตัวขึ้นชนต้าน 2,800 แล้วถ้าปิดอยู่เหนือ 2,800 ได้นะครับ ไม้ buy คุณก็จะปลอดภัย และถ้ามันปิดอยู่เหนือ 2,800 ได้สำหรับคนที่ไม่ไปตาม buy นะครับ ไม่ไปรอ buy ที่จะได้ไม้ปลายไส้ถูกไหมถ้ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ปุ๊บมันยกตัวขึ้นชน 2,800 ปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มา ถ้ามันเปิดแท่งใหม่มามันปิดอยู่เหนือ 2,800 แล้วถูกไหมครับ ยกตัวขึ้น พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวลงเคลียร์แต่ไม่ถึงแนวรับ ชน 2,800 ก่อนก็ได้ แต่ไม่ถึงแนวรับของมันเองที่มันสร้างจุดกลับตัวเรา buy อันนี้คือสำหรับคนที่ ไม่กล้าที่จะเล่นสวน buy สวน buy ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหา ไม้ปลายไส้ นะครับ แต่ถ้าคนที่กล้าเล่นก็อาจจะแค่แบบ buy หนึ่งไม้สองไม้สามไม้ท้ายสุดแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นไปได้ เพื่อที่จะไปให้คุณแก้ไม้ แต่ถ้ามันจะไม่กลับแล้วมันจะลงต่อ อันนี้คุณก็ต้องระวัง นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่อยากจะเสี่ยง คุณก็แค่รอให้มันทุบเท่าที่มันอยากทุบ นะครับ ถ้าคนที่ไม่อยากจะเสี่ยงก็คือวิธีเล่นตอนนี้ก็คือให้มันยกตัวขึ้นทำไส้แล้วคุณ sell นี่คือคนที่ไม่อยากจะเสี่ยงมาก เพราะตอนนี้ price action เป็นฝั่ง sell ใช่ไหมมันยกตัวขึ้นทำไส้คุณ sell แล้วถ้าคุณจะ buy คุณรอให้มันกดตัวลงให้เท่าที่มันต้องการ แล้วจากนั้นพอมันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วมันยกตัวขึ้นชนต้าน คุณก็ค่อยไป แล้วพอมันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วมันชนสำเร็จใช่ไหม สมมติว่ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เสร็จปุ๊บนะอย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่างเป็นแท่งนี้แล้วกัน เห็นไหมพอมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใช่ไหม พอมันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จใช่ไหมแท่งเนี้ยแท่งเขียวเนี้ยชนสำเร็จใช่ไหมพอมันยกตัวขึ้นชนต้านเสร็จปุ๊บชนสำเร็จละ เปิดแท่งใหม่มาถ้ามันยังไม่ได้กดตัวลงเคลียร์ยังไม่ต้อง buy เห็นไหมเปิดแท่งใหม่มานี่มันยังไม่กดตัวลงเคลียร์ใช่ไหมครับแต่แท่งถัดไปนี้มีการกดตัวลงเคลียร์ แต่ไม่ถึงแนวรับเรา buy เนี่ยไส้เนี้ยเรา buy จากไส้พวกนี้ เห็นไหมเวลามันชน ต้านสำคัญเนี่ยเวลามันชนต้านปุ๊บ แล้วมันไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมมันมาชนต้าน 2,800 ใช่ไหมครับ พอมันชนต้าน 2,800 นะครับเรารู้แล้วว่ามันล่อ sell แล้วเปิดแท่งใหม่มามันกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เรา buy เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยคือหลักการง่ายๆ ก็เหมือนกัน ใน day เนี่ยมันทุบลงมาแล้วมันมาสร้างจุดกลับตัวอยู่แถวๆนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วมันสร้างจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บมันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วมันชนต้านสำเร็จพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเราจะ buy นี่คือสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสี่ยง buy หลายไม้ เนาะก็คือรู้ไว้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วเอาไปปรับใช้กับวิธีเทรดของคุณแล้วคุณจะรู้เลยว่า วิธีเล่นแบบนี้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่มันจะได้แล้ว แล้วถ้าคุณยอมที่จะรอคุณจะได้แต่ไม้ปลอดภัยแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้กราฟมันทำตลอดนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่ทำนะเห็นไหมคุณดูดีๆนะกราฟมันทำมาตลอดนะครับ มันทำมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับแต่อย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหม มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วมันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จใช่ไหมครับพอมันชนสำเร็จ แปลว่ามันต้องการขึ้นต่อใช่ไหมแค่เปิดแท่งใหม่มาเนี่ยกดตัวลงทำไส้เราก็ buy ได้แล้ว เพราะมันชนสำเร็จแล้ว เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จแล้วเปิดแท่งใหม่มาจริงๆ กดตัวลงเรา buy ได้ละยกตัวขึ้นถ้าเราปิดก็ได้เห็นไหม แล้วพอมันสร้าง price action กลับตัวอีกใช่ไหมครับ เรารู้ไว้ว่าเนี่ยในเมื่อมันสร้าง price action กลับตัว เล็กๆ เพื่อที่เอาไว้ล่อ sell แล้วมันล่อ sell ไปเรื่อยๆอยู่แล้วเวลามันสร้าง price action กลับตัวปุ๊บกดตัวลงไม่ถึงรับเราก็ buy เห็นไหมท้ายสุดแล้วมันยกตัวขึ้นไปชนต้าน มันไปปุ๊บชนสำเร็จ คือเราดูจากพฤติกรรมกราฟนะครับ มันชนต้านสำเร็จไหมชนรับสำเร็จไหมถ้ามันชนสำเร็จเราก็หาไม้ buy ได้ตอนที่มันเคลียร์ เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ day H4 จริงๆก็เช่นเดียวกันนะครับ คือรอคุณจะเล่น time frame ไหนคุณก็แค่รอนะครับ อย่าง H4 ตอนนี้มันเป็นขาลงถูกไหม มันเป็นขาลง แล้ว H4 เนี่ยหลังจากที่มันกดตัวลงมาอย่างหนักมันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วถือว่าสร้างสำเร็จในระดับ ถือว่าสร้างสำเร็จและสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแต่ในเมื่อ time frame day มันยังไม่ได้สร้างเงื่อนไขสร้าง price action กลับตัวสำเร็จใช่ไหมครับ day เนี่ยตอนนี้ถ้ามันมีการยกตัวขึ้น H4 ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนเทรนยกตัวขึ้นระยะสั้นใช่ไหมครับเป็นเทรนฝั่ง buy ระยะสั้นของ H4 แต่ day คือการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหมเราต้องดูให้ออก เพราะฉะนั้น H4 อ่ะ เพราะฉะนั้น day ก็คือให้เราหาไม้ sell จากไส้นี้ หรือไส้นี้ก็ได้อ่ะไส้นี้ก็ได้ หรือไส้นี้ใช่ไหมครับ ถ้ามันยกตัวขึ้น แต่ H4 ในเมื่อ H4 ก็คือมันกลับตัวเป็นฝั่ง buy ใช่ไหมแต่ day 1แค่ยกตัวขึ้นเคลียร์คน follow sell ใช่ไหม day คือการเคลียร์ แต่ H4 คือการเปลี่ยนเทรนอาจจะเปลี่ยนเทรนแค่ระยะสั้นใช่ไหมครับ พอ H4 เนี่ยเปิดแท่งใหม่มาในเมื่อมันชนมันสร้างจุดกลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ละ เปิดแท่งใหม่มาของ H4 ถ้ามันกดตัวลงทำไส้ใน H4 แต่ไม่ถึงรับเรา buy เพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็จะยกตัวขึ้นไปเพื่อไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ใน time frame day ก่อนที่มันจะทุบต่อก็ได้เห็นไหมครับ เราดูความสอดคล้องของมันเราจะรู้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดที่ออกออเดอร์ได้ แล้วจุดไหนเป็นจุดที่ปิด นะครับ ก็อย่างเนี้ย H4 สมมุติคุณ buy แล้วมันกดตัวลงทำไส้ไม่ถึงรับคุณ buy ปุ๊บมันยกตัวขึ้นไป คุณก็แค่รอไปปิดที่ไส้ของ day เห็นไหมครับสมมุติ day สมมุติว่าผมตีไว้เลยไส้ สมมุติว่าผมตีไว้เป็น horizontal line ที่ไส้ day ตรงนี้ ที่มันอาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์ใช่ไหมผมตีไว้ นะครับสำหรับ day แล้วผมก็ตั้งเป็น supply สมมุติว่านี่คือไส้ที่มันจะต้องเคลียร์ของ day ใช่ไหมครับ ก่อนที่มันจะลงต่อ แต่ H4 พอมันเปลี่ยนเทรนด์ใช่ไหมถ้าเรารู้แล้วว่ามันมีการกดตัวลงเคลียร์แต่ไม่ถึงแนวรับนะครับที่ไส้นี้ 53 เนี่ย 2853.732 ใช่ไหม แล้วเรา buy สุดท้ายเราไปเก็บกำไรได้ที่ไส้นี้ ก่อนที่มันจะทุบต่อเห็นไหมเพราะไส้นี้มันคือไส้ที่ต้องการที่ day ต้องการเคลียร์ เห็นไหมครับ เราก็แค่รอเก็บกำไรแล้วจากไส้เนี้ย จากไส้เนี้ยมาไส้เนี้ยพันกว่าจุดละ เห็นไหมครับ ถ้าคุณเล่นเล่นเป็นแล้วคุณดูออกไม้แรกคุณก็ได้แล้วพันกว่าจุด แล้วถ้าเป้าหมายของคุณต่อวันคือ 2,000 จุดเนี่ยคุณได้แล้ว 50%วันเนี้ยของเป้าหมาย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าวันละพันจุดทำให้คุณเลี้ยงชีพได้แล้ว นี่คือคุณได้แล้ว คุณได้โควต้าคุณแล้ววันเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้แค่ไม้แรก ไม้แรกคุณก็ได้แล้วพันจุด ถ้าคุณรอเล่นในไม้ที่ดีนะ ไม้แรกคุณได้แล้วเต็มโควต้าคุณละ คือได้ละค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายวันนี้ ไม้ถัดๆไปถ้าคุณรอแบบนี้เป็นนั่นคือไม้โบนัสนั่นคือไม้ที่จะสามารถเอาไปออมเอาไปเก็บเอาไปลงทุนได้เอาไปซื้อสินทรัพย์อย่างอื่นได้อย่างเช่นไปซื้อทองไปซื้อหุ้น ถูกไหมครับเพื่อที่จะปันผลเอาไว้เลี้ยงชีพในอนาคตก็ได้นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือการเทรดมันไม่สามารถอยู่อย่างยั่งยืนได้เพราะตลาดไม่ได้ออกแบบมาให้มีคนชนะ สักวันหนึ่งเราจะต้องแพ้แต่แค่ขอให้เราแพ้เป็นคนสุดท้าย นะครับ แต่สักวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องมีวันแพ้เพราะฉะนั้นถ้าได้กำไรจากตลาดนี้แล้วมีเงินเหลือเก็บเอาไปซื้อสินทรัพย์เอาไปซื้อที่ดินเอาไปซื้อหุ้นซื้อทองเอาไปซื้อสิ่งที่มันจะทำให้เรามีทรัพย์สินมากขึ้นเรื่อยๆเอาไปสร้างทรัพย์สินนะครับเพราะการเทรดจริงๆแล้วยังไงก็ไม่ยั่งยืนมันต้องมีวันแพ้เพราะฉะนั้นเวลาได้กำไรเอาเจียดไปทำอย่างอื่นบ้างเจียดไปสร้างธุรกิจเจียดไปซื้อหุ้นเก็บไปซื้ออะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้เราเลี้ยงชีพได้นะครับ เนาะ นะครับสำหรับ H4 ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็คือรู้ไว้ว่าออกออเดอร์ในจุดที่ดีแล้วปิดออเดอร์ในจุดที่ปิดในจุดที่มันควรปิดอย่างเช่นตรงนี้อย่าเข้าข้างว่ามันอาจจะขึ้นไปต่อเราปิดก่อนแล้วเรารอดูว่ามันจะทำยังไงแล้วเราก็ค่อยไป buy เพิ่มหรือ sell เพิ่ม นะครับ เนาะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะพูดตรงไปนิดนึงแต่ก็หวังดีนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามแล้วฝากให้กำลังใจเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจที่มาทำคลิป แบบนี้ต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือผู้คนให้อยู่รอดจากตลาดแล้วไม่โดนตลาดหลอกนะครับแล้วก็พยายาม อย่าไปเข้าคอร์สอะไรที่มันเสียตังค์นะครับถ้าจะเข้าจริงๆก็ต้องควรไปศึกษาให้ดีก่อนว่าเขาไม่ได้แค่เก็บตังค์แล้วเข้ามาสอน basic นะครับเนาะ เพราะว่าที่นี่ผมให้ความรู้ฟรีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ไปเสียตังค์ที่ไหนนะครับผมไม่คิดตังค์สักบาทแล้วถ้าหากมีคนแอบอ้างชื่อผมไปคิดไปเก็บตังค์กับคุณรู้ไว้ว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับอย่าเอาตังค์ให้เขา เนาะ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้และขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ